ไปดูข่าวดีนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 กันบ้างค่ะ โดยที่ประชุมครม.ก็ไฟเขียวแล้วนะคะในการอนุมัติเยียวยาโควิดรอบใหม่ภายใต้ชื่อโครงการเราชนะค่ะจ่ายเงินเยียวยาเดือนละ 3,500 บาทรวม 2 เดือนค่ะ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้ดำเนินมาตรการเยียวยาประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ภายใต้โครงการเราชนะตามที่กระทรวงการคลังได้เสนอโดยจะจ่ายเงินเยียวยาจำนวน 3,500 บาทเป็นเวลา 2 เดือนรวมเป็นเงิน 7,000 บาทให้กับแรงงานที่อยู่นอกระบบเช่นผู้ประกอบอาชีพอิสระเกษตรกรและผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่ต้องไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากอยู่ในบัญชีมากกว่าที่กำหนดรวมทั้งสิ้นประมาณ 31 ล้านคนค่ะและการใช้งบประมาณครั้งนี้ก็ราว 2.1 แสนล้านบาท
สำหรับผู้ที่เข้าร่วมโครงการค่ะ จะเปิดให้ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ www.raochana.com ตั้งแต่วันที่ 29 มกราคมนี้สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา จะเป็นผู้ที่อยู่ในอาชีพอิสระ เกษตรกร และผู้ถือบัตรสวัสดิการรัฐ รวมทั้งต้องเข้าหลักเกณฑ์คือ ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมตามมาตรา 33 ไม่เป็นข้าราชการและลูกจ้างพนักงานรัฐวิสาหกิจ และไม่เป็นผู้มีอาชีพอิสระแต่มีรายได้สูงค่ะ ก็ต้องย้ำกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับวันที่ 19 มกราคมนี้ คุณผู้ชมที่อยากจะเข้าร่วมโครงการนะคะก็สามารถเข้าไปกันได้ค่ะ
ค่ะ
ผ่านทางเว็บไซต์ www.raochana.com 29 มกราคมนี้น่าจะเปิดสำหรับช่วงเช้ากันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ